เสียงแหบเสน่ห์ได้ไหมนี่เป็นโควิด
เป็นอะไรนะครับ มันบดตรวจครับ
มันบ่ตรวจบ่ครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่รุ่นหม้อแปลงตัวเล็กแบบนี้นะครับ ไปใช้ใน แบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ แล้วก็ใช้แบตน้ำได้ด้วย แบตแห้งได้ด้วยนะครับ ได้ทั้งหกโวลต์แล้วก็สิบสองโวลต์นะครับ อาการคือ
มันบดตรวจครับ
มันบดตรวจนะครับ เป็นแนวใดมันบดตรวจนะครับ ดูนะครับ มันเป็นแนวไหนมันบดตรวจ
มันมันบ่แห้งอะนะบอกง่ายๆมันบ่สปาร์กสปีก ออก
อ๋อ
น้อยๆให้มันจวดจวดนะ
อ๋อ เวลาเอาแตะกันนี่ป่ะ
ครับ
โอ้นี่ครับ โอ้นะครับ อยากจะให้มันตรวจนะครับ เออเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับ
เอาไงมันเรียนได้สองร้อยอยากให้อยากให้ได้สองร้อยแปดว่าไง
โอ้ เจ้าก็ไปเทียบใส่กับรถติดเทอร์โบจังสัน เดี๋ยวนะครับมันต้องวัดไฟก่อนนะครับเนี่ยวัดไฟ นะครับ คืออยากจะให้มันตรวจนะครับว่างั้นนะครับโอ้ยเนาะ เนี่ยอายเอ้ย มันจะชาร์จแบตเตอรี่ในกรณีชาร์จแบตเตอรี่นะครับ
มันออกสิบสองโวลต์ไหมครับ
ก็คือ เอ่อตัวนี้ปรับที่สิบสองโวลต์แบตน้ำดีกว่าแบตน้ำเออแบตน้ำนะ นะครับ แล้วก็เอามาแตะกันแล้วมันไม่ spark แตกบึ้มบั่มบึ้มบั่มแต่มันมีประกายไฟแค่เล็กน้อยนิดเดียว นะครับ นะครับมาดูนะครับ ไฟออกเท่าไหร่ครับ ไฟออกมาหกโวลต์นะครับ
อ้าว ปรับได้สิบสองทำไมออกมาหก
โอเคครับมันถูกต้องแล้วนะครับนี่
มันถูกต้องแล้วใช่ไหม
ครับมันถูกต้องแล้วครับ
มันต้องชาร์จหก
ไม่ใช่ครับชาร์จสิบสองนี่แหละครับ อ่ะงงแล้วงงเลยครับองอัวงงแล้วนะครับ
งงเลยครับ โอนอัวงงแล้วครับ
อ่านะครับ
ปรับไว้สิบสองทำไมออกมาหก
โอ้โหครับ
นี่แหละครับคือคำถาม
<coughs> มันคือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบนะครับ
คนอัวถามว่าปรับไว้สิบสองทำไมออกหก
ไงไร โอ้โหนี่ครับเนี่ย
มันน่าจะออกสิบสอง
โอ้โหนี่ครับ
เพราะอะไรนะครับ
โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้อนอัวฟังนะครับ คือนี่ครับนะ เนี่ยถ้าเราปรับมาที่สิบสองโวลต์นะครับแบตน้ำด้วยนะครับนะไฟที่ออกจากหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มาที่ไดโอดนะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ยดูนะครับ นี่นะครับออกจากหม้อแปลงได้ดู แล้วมาถึงไดโอด ได้ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับเนี่ย ครับผม
แต่ว่าถ้ามาวัดสายออกสายเข้าหม้อแบตมันจะออกมาหกใช่ไหม
ก็ครับผมมันยังไม่มี C ไงครับ นี่ไงครับห้ากว่าแล้วครับ งงเลยครับ
งงเลยครับ
โอ้โหครับ มันปกติแล้วนะครับเนี่ย ทีนี้มันจะต้องมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจบ้างพอสังเขปเล็กน้อยนี่ครับนะ เออ
จะสิบสองออกมาสิบสองนะ
โอ้ยังนะครับเดี๋ยวผมหากระดาษก่อน ผมจะอธิบายให้อนอัวฟังนะครับ แล้วทีนี้มันต้องมีอุปกรณ์นะครับนะอย่างเช่นกระดาษนี้จะเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ
แต่อนอัวก็ยังข้องใจสิบสองออกหกนี่
โอเคนะครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาเปลี่ยนหม้อแปลงมาแล้วนะครับตัวนี้ นี่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังไปพร้อมกับอนอัวเลยนะครับเบอร์โทรผู้สาวก็มีได้สี่กว่าก่อนนะครับเนี่ย ว่าไม่ได้ไปเอาแข้งสี่แข้งเน่าหนาเอา
ว่า
ได้มาแล้วนะ
ว่ามาเลยทีนี้
มันเป็นอย่างนี้นะครับอนอัวนะครับ เมื่อไฟเข้านะครับผ่านหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงขดลวด นี่เลย โอ้ยหม้อแปลงนะนี่ แล้วที่นี่นี่นี่ขดออกนะพี่นะ ออกของพี่นะครับนะพี่นะ หม้อแปลงตัวนี้มันมีขดเดียวนะหม้อแปลงเก่ามันก็คงจะกองก้นไปแล้วก็เปลี่ยนหม้อแปลงใหม่นะครับเอาหม้อแปลงสิบสองโวลต์มาชาร์จไม่ใช้ไม่ได้หรอกอ่านะครับนะ ทีนี้ตัวนี้ก็คือเอาไปเป็นขั้วลบของไอ้เจ้าแบตเตอรี่ เส้นสีดำนะครับ อีกเส้นหนึ่งผ่านไดโอดครับ แล้วก็ผ่านตัวต้านทานหนึ่งโอห์มนะครับ ในช่วงนี้นะครับตัวนี้สิบสองโวลต์นะครับ เอ ซี ไฟออกจากหม้อแปลงสิบสองโวลต์พอมาผ่านไดโอดปุ๊บอ้าวโอเคแล้วทำไมไฟมันต่ำลงครับ
นี่แหละคือปัญหา
โอ้โหนะครับไฟที่ออกจากหม้อแปลงนะครับถ้าเทียบกับด้านนี้นะครับถ้ารูปคลื่นมันจะเป็นรูปคลื่น sine wave นี่เลย sine wave นั่นนี่ ดูดีๆนะเว้ย sine wave เขียนซะสวยเลย งงเลย และทีนี้พอมาผ่านไดโอดคุณสมบัติของไดโอดก็คือมันจะยอมให้กระแสไฟทางเดียวนะผ่านไปใช่ไหม เออนี่ดูตามลูกศร มันมาทางนี้นะเว้ย ลูกขึ้นลูกบนนี่มันจะผ่านมาได้ นี่จากมันเป็น sine wave ลูกล่างมันจะถูกตัดออกไปเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือรูปคลื่นที่มันเกิดขึ้นที่ตัวไดโอดนะพี่ มันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่ อย่างเงี้ยพี่ เห็นไหมนี่ เอารูปเอาตารางมันหายไปเด เออตารางหายไปนะครับเหลือแต่รูปบน
มันขาดตอน
โอ้ย การเรียงกระแสแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะการเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นนะครับแบบนี้มีไดโอดตัวเดียว ไฟมันก็ต่ำลงมาสิครับ
มันก็ต้องเหลือหก
มันก็เหลือมาประมาณก็เอา ศูนย์จุดเก้า ไปคูณตัวนี้มัน ศูนย์จุดเก้า ป่าวะเนี่ย
ห้าจุดห้าสี่ ออกมา
เดี๋ยว ศูนย์จุดเก้า ไปคูณมันได้เท่าไหร่วะเนี่ย เออทีนี้มันก็มีสูตรการคำนวณ มันยังไม่มี C ไงมันก็เลยไฟมันก็เลย พอมาวัดแล้วมันก็ต่ำลงไป ค่าคูณมันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนไดโอด แล้วก็การจัดวงจรไดโอดแบบขึ้นขึ้นแบบ full wave แบบ bridge อะไรก็ว่ากันไปนะ คูณเท่าไหร่นะไม่ได้คูณหนึ่งนะ เดี๋ยวทีนี้ จะเล่าให้อนอัวฟังมันไม่ตรวจ เพราะมันยังไม่มี C ไงแต่ในส่วนของไอ้เจ้าภาคจ่ายไฟเขาจะเอา C มาใส่ตรงนี้นะนี่นะ C มาใส่ตรงนี้นี่ ใส่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวจะลองดูเขาใส่ตรงนี้นะ C เก่าเรา นี่เลย C เก่าเรานะใส่เลย ตรวจแท้บ้าน คือไฟมันไม่แรงนะครับ แรงเลย นะครับนะมีคาถาอาคมอย่าแกล้งกันนะครับช่วงนี้
ปากกาปากกามัน
แต่เบิดนาย นี่มันไม่ตรวจนี่ดูนะนี่มันไม่ตรวจไม่ตรวจ ไม่ตรวจเลยมันบ่แตกโปะ นี่ใส่ซีเข้าไปทีนี้ใส่ซีเข้าไปแล้วเนี่ย ใส่ซีก่อนไม่บัดกีนะครับ พันไว้อย่างนี้แหละ อู้แรงขึ้นเยอะเลย อ่า
ห้าสี่สาม
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม
สามสองหนึ่ง
ไป
ปวดโอ้นตรวจคุณเก่าๆเลยหมอตรวจก็เก่า
โอ้โหตรวจได้แล้ว
เออผลที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ทฤษฎีขนาดเลย ผลที่มันเกิดขึ้นคือถ้ามันมีซีอยู่ตรงนี้ คลื่นมันออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละทีนี้
มันไม่ตัดแล้วใช่ไหม
มาแทนที่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
มันจะเป็น
มันมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บโอ้โหโอ้โห อะไรไหมเออมันเริ่มจะเรียบขึ้นแล้วแล้วเอาซีมาใส่เยอะๆเยอะไฟมันก็จะเรียบขึ้น
มันไม่ตัด แล้วมันจะออกมันจะออกสิบสองไหมทีนี้ถ้าใส่
อืม ว่ามันก็จะมากกว่าสิบสองแล้วนะทีนี้
เอามาดูกันนะครับ
มันจะมากกว่าสิบสองแล้วนะครับเพราะว่ามันจะต้องคูณหนึ่งจุดสี่แล้วนะทีนี้ จริงป่าวะ
ถ้าใส่ทีเข้าไปนะ
เอาถ้าใส่ซีเข้าไปแล้วนะมันจะมากกว่าแล้วนะ
กรณีศึกษานะครับนี่ครับ
กรณีสาศึกนี่ครับเนี่ย
จากมันไม่ตรวจนะครับ
อย่างมันไม่ตรวจเพื่อนอย่างให้มันตรวจ
ออกมาที่ โอ้สิบเจ็ดนะครับโอ้
สิบเจ็ดเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหมันสุดยอดมากเลย <laughs> นะครับ ตรวจไหมครับ
ตรวจครับออกมาสิบเจ็ดเลยทีนี้
เออนะครับแต่มันใช้ไม่ได้นะครับ
ทำไมถึงใช้ไม่ได้
มันจะเอาไปใช้กับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับในกรณีที่ให้มันตรวจแบบนี้นะครับ
เพราะ
เพราะว่ามันจะไม่สลายขี้ไข่น้ำในหม้อแบตนะครับ คือเขาต้องการให้มันเป็นคลื่นแบบนี้ เพื่อที่จะส่งเข้าไปที่แบตเตอรี่ แล้วมันจะไปสลายซัลเฟตโอ้โหฝรั่งพอมึงจะจื้อบาน สลายขี้ไข่น้ำขี้ตะลึนน้ำที่มันอยู่ในหม้อแบตนะพี่
ไม่ใช่ว่าจะออกสิบสองหรือสิบเจ็ดมันจะชาร์จดีไม่ใช่
ไม่ใช่ละพี่เอ้ยต้นกำลังมันอยู่ที่สิบสองโวลต์ในหม้อแปลงตัวนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อเอาสิบสองไปชาร์จสิบสองมันชาร์จไม่ได้ มันสั่นบ่เข่าได้นี่หม้อแบตเจ้าเนี่ย
มันต้อง
ขี้ไปแปดมือมันก็แปดมือได้เพราะว่าหม้อแบตหน่วยนี่มันสิบสองโวลต์ การที่จะชาร์จหม้อแบตสิบสองโวลต์ไฟจากหม้อแปลงตัวนี้เนี่ยมันจะต้องได้ประมาณสักสิบสี่โวลต์ อืม
ที่เราทำมาตะกี้นี้ก็ชาร์จไม่ได้
ไม่ได้มันทำบ้าอะไรไม่ได้เลยครับ
ตรวจ
พี่ใส่ C เข้าไปถึงจะทำให้มันตวดได้ผลสุดท้ายแล้วต้นกำลังมันอยู่ที่สิบสองโวลต์มันชาร์จไม่ได้ แล้ว R ตัวนี้ใส่มาทำบ้าอะไร R จำกัดกระแส
ไม่รู้
เออนี่ครับ
ผลิตจากโรงงาน
เออเออมันโรงงานเบิดแหละไม่ได้ผิด ไม่ได้ออกลูกมาเองคือจังเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังดอก ขนาดเลี้ยงปลามันยังทำหมันไว้
สรุปคือเราต้อง
โอ้ผมต้องโมหม้อแปลงให้พี่นะพี่นะผมจะต้องโมหม้อแปลงให้เอาไปใช้สิบสองโวลต์ผมจะพันลวดเพิ่มห้ารอบต่อหนึ่งโวลต์อะไรก็ว่าไป จะได้มันจะได้ประมาณสิบสี่โวลต์นะพี่ชาร์จได้
จัด จัด
ถ้าเป็นแบบนี้นี่เสยเตยเวยเนี่ย
ไม่กระดิก
อาตัวนี้ใส่ไว้ทำบ้าเลย โอ้ผมมวนเขาสิถึก
คุณสมบัติของ R ตัวนี้
ผมจะถูกแบนแล้วนะครับช่องผม
คุณสมบัติของ R ตัวนี้
โอ้ไม่ใช่คุณสมบัติของอานะครับเขาเรียกว่าหน้าที่ของอาตัวนี้นะครับ
ใส่มาเพื่ออะไรล่ะทีนี้
เขาใส่มาเพื่อว่าในกรณีที่แบตเตอรี่มันโหลดไฟมันต่ำไฟไฟมันหมดไฟมันเบิด จะเอาไปไต่ละลืมปิด แล้วทีนี้แบตเตอรี่มันไม่มีไฟไฟมันอ่อนลงนะครับ พอมันอ่อนลงมากแบตเตอรี่ค่าความต้านทานก็จะต่ำถ้าเราต่อออกจากหม้อแปลงโดยตรงเลยไดโอดตัวนี้มันอาจปีนท้องหงายป่างหง่างเลยนะ ก็เลยใส่ R ตัวนี้ไว้เป็น R จำกัดกระแสไว้นี่ครับ ไม่ให้กระแสมันไปแรงเกินไป
เบรก
ไม่ใช่เบรกเบรกมันลากล้อ อันนี้จำกัดกระแสครับ
เรียกขาดบ่
เลียขาดครับเออเลียขาดนะครับนะเพื่อเป็นการเลียขาด <laughs> นะ โอ้ยหนักสิ่งเลย
กันเบรกกับว่าเบรกลาก
เมียก็ได้มันหลากลอย
เรียกขาด
เลียขาดนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ก็พอที่จะเข้าใจแล้วนะครับมาอย่าไปใส่นะครับไม่ใช่ว่าใส่ซีเข้าไปดีใจได้ปลื้มเอ้ยกูมาเก่งแต่ว่ากูมาสุดยอดแต่ว่าซีเป็นนี่ว่ากูเก่งกูโลงงาน
ใส่ซี่เข้าไปออกมาสิบเจ็ด
อุ้ยแบบคักเลยขามาสิสั้นปฏิเอาไปใส่แตกโปเปโปเปคักขนาดดีใจว่าสันผลสุดท้ายแล้ว
ชา
หงายท้องปางงางอยู่ครับ
ชาติบ่ได้
ซาดบ่ได้คือเขา
นี่แหละความคิดข่อยคือว่าถ้ามันเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้ว
อืม
มันเฮ็ดให้ออกมาสิบสี่หรือสิบเจ็ด
อืม
คิดว่าสิชาร์จสิบสองได้
อืม
แต่ว่าคำตอบที่เจ้าให้ข่อยคือว่ามันใช้ใช้ไม่ได้
มันยังไม่ใส่ครับ อืมมันใส่ไม่ได้
คนละอย่าง
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจะต้องพันหม้อแปลงตัวนี้ให้ไฟมันออกมากกว่านี้นะครับนะ น่าจะประมาณพันอีกสักสิบรอบ นะ
ก็จะให้ช่างวิทย์จัดการเลย
เออผมก็จะจัดการแต่ผมไม่จัดการให้เพื่อนดูหรอกผมขี้ค้านทำแล้วผมพูดมานี่มันก็สิบสองนาทีแล้ว นะครับ
เรียกขาดเลย
เรียกคานคานเบาเลย นี่นะครับอยากจะให้มันตรวจมันก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับ
ตรวจได้แต่ใช้ไม่ได้
อืมได้เป็นแบบนั้นนะครับไอ้นี่หม้อแปลงนี่มือใหม่นี่ มือใหม่รู้ไหมเป็นไงครับพี่ หม้อแปลงศาสตร์มันใหม่ครับไปซื้อหม้อแปลงสิบสองมาดีใจได้ปลื้มเอ้ยสำได้เอ้ยมีไฟติดไว้เอ้ยคักหลายดีใจ
ใส่เข้าไปแล้ว
เสยเตยเว่ยอยู่ มันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับเนี่ยพี่มันก็เหมือนกับแรงดันเท่ากันเอาไปชาร์จมันชาร์จไม่เข้า
ดันทำกัน
เอาแรงดันมันเท่ากันมาชาร์จไม่เข้านะพี่
ต้องเปลี่ยน ตัวนี้ใหญ่กว่า
เออให้ให้ให้โวลต์มันสูงขึ้น
หรือทำให้มัน
อืม
เครื่องใหญ่กว่าเดิม
อืม ตัวใหญ่ขึ้นก็ดีขึ้นชาร์จอะไรดีขึ้นแต่โวลต์ต้องสูงขึ้น โวลต์ต้องมากขึ้น
ไม่ใช่เอาเอาไม่ใช่เอาไอ้ไม่ใช่เอาหม้อแปลงสิบสองโวลต์มาเหมือนเดิม
อืมครับมันจะต้องเป็นหม้อแปลงสิบสี่โวลต์
ต้องเอาสิบสี่
อืม
มาชาร์จสิบสอง
อืม จำกัดกระแสด้วย R ตัวนี้ไว้ อืม
ถ้าเอาสิบถ้าเอาสิบสี่มา
อืม
พวก R พวกอันนี้ก็ต้องไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องไปเปลี่ยนนี่พันเพิ่มหม้อแปลงสิบสี่โวลต์หาไม่มีหรอกสิบสามหาไม่มีก็พันเพิ่มแล้วลวดพันเข้าไปนี่ แกะมันออกมาแล้วก็พันลวดเข้าไปห้ารอบต่อโวลต์หนึ่งนี่นะคำคำนวณเอาวัดวัดเอา ใช้ได้ อืมใช้ได้สามวัน พัง <laughs> โอเคนะครับช่างวิทย์เรื่องทาเล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้เพื่อนก็ไปทำนะอย่าไปดีใจได้ปลื้มกับไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องไปโมซีไม่ต้องไปเอาซีเอาอะไรใส่นะครับ
ให้ช่างวิทย์จัดการนะครับ
เพราะว่ามันไม่สลายขี้ไข่น้ำในหม้อแบตนะครับนี่เราเพื่อนฟัง <laughs> ซ่านหมอแบตไปต่อมิงซ่อนแล้วก็ได้เจ้าหน่อยก็ดับมิงซ่อนกัน พ่อแล้วพี่น้องเจ็บข้อเบาไหลใหญ่หางเจ็บข้อ แล้วทีนี้ก็บันดีใจได้ปลื้มเนี่ยบางคนเนี่ยไปเอาไอ้หม้อแปลง switching power supply ไปชาร์จแบต ชาร์จเข้าได้ไหมเข้าได้แต่ว่ามันเป็นไฟที่เรียบ พอไฟมันเรียบแล้วมันก็ แทนที่แบตเตอรี่มันจะ เก็บไฟได้อะไรได้ก็กลายเป็นไม่ได้การมันยิ่งเกิดขี้ไคลน้ำขึ้นมาเยอะ เห็นไหมเวลาเขาไปใส่กับไอ้ เครื่องชาร์จไฟ โซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ไม่ค่อยได้การเลยอะไรเงี้ย ต้องเอา charger แบบ เอ็ม พี พี อะไรเนี่ย นั่นแหละ <laughs> การว่าผมเจอ โอ้ยจบจบจบมาแล้วไปแล้วสวัสดีครับ